ชีวิตกูสุดมาทุกเรื่องอ่ะถามพ่อถามแม่กูได้กูไปในสายที่ดีสุดกูก็ไปมาสายที่ชั่วสุดกูก็ไปมากูไปมาทุกสาย สุดทุกทางกูอ่ะสุดทุกเรื่องกูไปชิมมาหมดชีวิตกูเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ ตารวยกูยังจำแม่นอยู่เลยกูจะบอกให้ตารวย คนแรกที่กูรู้เรื่องพวกนี้ก็ตารวยนี่แหละ ตารวยนี่แหละชื่อรวยแต่จนมากกูบอกให้ โคตรจนจนจน จนมาก แต่ชื่อตารวย มึงดูนะปู่ฤาษีไม่ได้ช่วยหาเลยเลยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาทำบวงสรวงไล่ผีเก่งมากแต่จนมาก ชีวิตไม่มีหาอะไรดีเลย จักรยานคู่ใจคันหนึ่ง แล้วเวลาปั่นจักรยานนะมึงจะต้องวิ่งก่อน กูแปลกใจมากเลยคนแก่สมัยโบราณเวลาปั่นจักรยานทำไมต้องวิ่งก่อนคือวิ่งอ่ะมึงวิ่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 งแล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งห้างนั่งห้างคือขาไขว่ห้างอยู่ข้างคือขาปล่อยข้างเนี้ยแล้วคอยลารถจักรยานวิ่งแล้วก็ค่อยเอาขาค่อมจักรยานแล้วปั่น นั่นเลยคือนั่นคือตะลวยเวลาตะลวยไปงานศพตะลวยก็จะปั่นจักรยานไปงานศพใส่ชุดซาฟารีชุดหนึ่งแล้วไปงานศพ แต่ชีวิตบั้นปลายลำบากมากกูจะบอกให้ ชีวิตตะลวยโคตรน่าสงสาร ความจนน่ะมึงแล้วมีลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยงก็ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างตามเหตุตามปัจจัยของเขาก็อยู่กับสองคนตายาย อยู่ในบ้านหลังเดียวกันสองคนตายาย ตารวย ผู้ชายชื่อตารวยผู้หญิงชื่อยายศรี ชีวิตน่าลำบากมากมึงรู้ไหมตอนจบชีวิตทำยังไงด้วยความที่เขาลำบาก ตารวยเนี่ยก่อนจบชีวิตแล้วยายศรีเนี่ยป่วยหนักมากป่วยเวลานั่งเนี่ยคือต้องนั่งถัดขาสมัยเด็กเนี่ยกูจะไปช่วยตารวยเนี่ยหาบน้ำเพราะบ้านเขาจนนะมึงไม่มีไฟไม่มีเครื่องปั๊มน้ำก็ต้องอาศัยหาบน้ำเขามีไฟฟ้าแหละแต่เขาจะไม่มีปั๊มน้ำเพราะปั๊มน้ำมันแพงสมัยก่อน เขามีบ่อน้ำที่เขาขุดไว้เพื่อใช้ในบ้านเขาก็จะ หน้าน้ำเนี่ยบ่อมันก็จะมีน้ำแต่หน้าแล้งบ่อมันจะไม่มีน้ำก็ต้องเอารถน้ำเนี่ย มาซื้อรถน้ำอ่ะมาเทใส่บ่อ แล้วเขาก็จะไปตักน้ำเขาก็ตักไม่ไหวเขาแก่แล้วกูก็เขาจะจ้างกูสามสิบบาทไปตักน้ำหาบน้ำใส่กะละมัง ให้เขาอาบให้เขาใช้ในห้องน้ำกูก็จะหาบน้ำไปกระป๋องเนี่ยสองหาบ แบกแต่กูแบกไอ้นี่ไม่เป็นนะกูใช้ไม้ไผ่ไม่เป็นกูก็ใช้เนี่ยเด็กกับมึงเขาเรียกว่าหาบแบบหาบกระป๋องอ่ะกระป๋องสองข้างเงี้ยแล้วกูก็หาบไปใส่สามสิบบาทกูดีใจแต่หาแล้ว กูดีใจมากไม่มีใครทำแต่กูทำ กูชอบมากกูได้เงินกูดีใจดีใจจะเป็นจะตายสามสิบบาท กูหิ้วกระป๋องน้ำเทใส่กระมังเทใส่กระมังเขาล้างจงล้างจานในห้องน้ำกูเทใส่ห้องน้ำกูไปรับจ้างทุกวัน แบบเนี้ยจุดตักจากบ่อ แล้วตอนหลังมาเขาเริ่มใช้ชีวิตเริ่มขายของเขาเรียกขายของแกงข้าวแกงไม่ไหวแล้วอ่ะ แก่ยายศรีป่วย มึงรู้ไหมช่วงบั้นปลายเขาเนี่ยเวลาเวลาเดินเนี่ยเขาต้องนั่งเขาเขาต้องนั่งถัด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 ตัวคนแก่เดินไม่ไหว เดินไม่ไหว แล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยตารวยพูดกับยายศรีว่าไงรู้ไหม แกอย่าเพิ่งทิ้งฉันนะเหมือนเขารู้อะว่าจะเหมือนจะแบบตัดช่องน้อยแต่พอตัว แกอย่าทิ้งฉันนะ แกเราอยู่กันมาตั้งขนาดนี้แกอย่าทิ้งฉันนะอยู่ไปตลอดนะอยู่ด้วยกันนะอย่าทิ้งฉัน เขาพูดอย่างเงี้ย แล้วเรารู้ไหมอีกไม่กี่วัน ยายศรีอะยายศรีอะ เสีย เพราะอะไรรู้ไหม เอาผ้าปูที่นอน มา นั่นอะ กับ หน้าต่าง นั่ง นั่งตุย ผูกแล้วก็นั่งตุย แล้วตะลวยเนี่ยเดินไปเห็นแกเดินแกกลับเข้ามาแล้วแกก็เดินไปเห็นนั่งอยู่นั่นน่ะตรงตรงห้องน้ำแกไปทำตรงห้องน้ำแล้วก็เห็นก็คือเสียไปแล้วแกไม่กล้าจับอะไรเลยแกวิ่งมาบ้านอาจารย์แล้วมาบอกพี่โบกพี่โบกหน้าตาตื่นมาเลยพี่โบกพี่โบกปู่อาจารย์ชื่อโบกเขาเป็นพี่รุ่นพี่ตะลวย ไอ้สีมันตายแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ก็วิ่งกลับบ้านแล้วปู่อาจารย์ก็ไปดูก็ไปดูว่าเสียแล้วก็เรียกเรียกอะไรมามาพิสูจน์ชันสูตรศพ แล้วก็สวดศพแค่คืนเดียวสองคืนไม่แน่ใจก็เผา เรารู้เลยเขาอยู่กันมานานอ่ะแล้วเหลือคนเดียวอ่ะมึงคิดว่าจะตอมใจไหม อ่ะมึงคิดว่าเขาอยู่กันมาสองคนตั้งแต่ตั้งแต่คบกันอ่ะแล้วไม่มีลูกก็คือมีลูกบุญธรรมแล้วอยู่กันมาตลอดสองคนลูกบุญธรรมก็ไม่ได้มาอยู่ด้วย สุดท้ายแกอยู่ได้ไม่เกินห้าเดือนอ่ะ แกก็ป่วยหนัก แล้วก็ ตอนนั้นแกป่วยแล้วก็มีคนส่งแกโรงพยาบาลก็คนแถวนั้นแหละคนที่บ้านอาจารย์อย่างเงี้ยช่วยกันแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาล แกอยู่ได้ไม่นานอ่ะก็เสียเหมือนโรคภัยไข้เจ็บแกก็รีบดึงขึ้นมาเพราะว่าเศร้าอ่ะ ความเศร้าในใจแก แล้วได้ยินมาว่าตอนที่ปั๊มหัวใจอ่ะ ปั๊มหัวใจโลหิตแกกระอักออกมา กระอักออกมาแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเสีย แล้วบ้านตะลวยอ่ะ มันเป็นบ้านไม้บ้านไม้เก่าแต่บ้านมันสภาพดีอยู่เขาดูแลดีเขาเป็นช่างไม้ช่างอะไรด้วยเขาดูแลบ้านเขาดีแล้วพ่ออาจารย์ก็เลยซื้อบ้านหลังนั้นเอาไว้ ซื้อบ้านหลังนั้นไว้แต่มันติดเรื่องสัญญงสัญญาค่าที่อะไรกับเจ้าของที่เดิมเขาสุดท้ายก็ไปฟ้องร้องกันในศาลสุดท้ายก็ให้รื้อออกพ่ออาจารย์ก็รื้อไม้แล้วก็ขาย รื้อไม้แล้วขายทิ้งไปเสียดายตอนนั้นอาจารย์ถ้าได้บ้านไม้นะตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่ได้ชอบบ้านไม้ ถ้าเรื่องมันเกิดตอนที่อาจารย์รู้เรื่องแล้วก็ก็คงจะดี นั่นแหละเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เขาอยู่กันสองคนนะมึง เนี่ยตะลวยที่มาที่ไปของคำว่าตะลวย แต่จนจน เนี่ยเพราะความจนน่ะทำให้คนคนหนึ่งตัดช่องน้อยแต่พอตัวทิ้งไปยายศรีเขามีเจตนาไม่ใช่ว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวเขานะ มึงรู้ไหมว่าเจตนาเขาคืออะไร เขากลัวจะเป็นภาระของตะลวย เพราะเขาบ่นตลอดเวลาว่าเขาอยากตุยอยากตุยเขาไม่อยากเป็นภาระเขาพูดกับตะลวยตลอดเวลา ฉันอยากให้แกอยู่คนเดียวถ้าหาเงินกินคนเดียวมันยังอยู่รอดได้แกยังทำกวาดเด็กกวาดคอทำพิธีอะไรของแกแกยังอยู่ตัวคนเดียวได้แกยังรอดได้แต่ถ้าฉันอยู่ด้วยมันจะเป็นภาระแก ก็เลยตัดสินใจทำลายชีวิตตัวเอง แล้วก็ให้ตะลวยอยู่รอดแต่สุดท้ายเมืองมันแบบเขาคิดน้อยไปนิดนึงอ่ะ สุดท้ายตะลวยก็อยู่ไม่ได้ ก็เสียไป นี่เป็นเรื่องเล่าในวัยเด็ก ยายศรี กับตารวย ตาจน แต่กูสนิทกับแก